จิตวิทยาควบคุมคน คุณรู้ไหมคะ ว่าทักษะการสื่อสารเป็นเรื่องของจิตวิทยามากกว่าที่จะเป็นเรื่องของภาษาซะอีก คนที่สื่อสารเก่งๆ พูดเก่งๆ เขาไม่จำเป็นต้องพูดให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์เป๊ะๆ แต่สิ่งที่ต้องทำนั่นก็คือ ต้องพูดแล้วสื่อถึงใจอีกฝ่ายได้ เขาจะมุ่งเน้นไปที่ความประทับใจ เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นผู้คนเหล่านี้ได้ในชีวิตประจำวันของคุณเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกนักขาย นักสร้างแรงบันดาลใจ นักพูดโน้มน้าวใจคน คนเหล่านี้ถ้าเขาพัฒนาทักษะเพื่อไปใช้ในการประกอบอาชีพของเขา รับรองค่ะ ว่าจะสามารถทำประโยชน์และทำให้เขาประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าบางคนนำไปใช้ในทางที่ผิด มันก็จะทำให้จะมีคนมายอมจ่ายยอมทุ่มเงิน ยอมสูญเสียจนหมดตัว เพียงเพราะไม่รู้เท่าทัน ว่าคนเหล่านี้เขามาเพื่อที่จะขอประโยชน์จากคุณ มาเพื่อจะหลอกคุณ มาเพื่อจะเอาเปรียบคุณ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ถ้าคุณได้รู้เทคนิคหรือทักษะเหล่านี้เอาไว้ มันก็จะเป็นการที่คุณจะไม่คล้อยตามใครง่ายๆ คุณต้องรู้ก่อนเลยนะคะว่าคนเราตัดสินกันก่อนที่จะได้พูดคุยกันซะอีก เพราะว่า 7% คนเราจะตัดสินคนจากคำพูด 38% เขาจะฟังจากน้ำเสียง และ 55% เขาจะดูจากลักษณะท่าทางค่ะ เห็นไหมคะว่าสิ่งสำคัญก็คือผู้พูดมีรูปลักษณ์ภายนอกเป็นแบบไหน พูดด้วยท่าทางอย่างไร ใช้น้ำเสียงแบบไหน นั่นแหละค่ะ เป็นสิ่งที่เขาจะตัดสินเรา ดังนั้นถึงคุณจะหน้าตาดีหรือไม่ดี ก็ต้องดูดีไว้ก่อน คุณอย่าประหยัดเงินในการดูแลตัวเอง อย่างน้อยก็ต้องให้ดูสะอาดสะอ้าน ให้ดูไม่เฉ่ม หรือว่าไม่รู้สึกว่าเป็นการแต่งตัวที่แย่จนเกินไป และนี่แหละค่ะ เป็นหลักจิตวิทยาที่เขาบอกเอาไว้ในเรื่องนี้ เนื้อหาครูเก๋ได้มาจากหนังสือที่มีชื่อว่าจิตวิทยาสายดาร์กนะคะ ดังนั้นเขาก็จะมีการยกตัวอย่างสถานการณ์ต่างๆ และเราควรจะรู้ว่าคนที่เข้ามาพูดกับเราในลักษณะแบบนี้เขาหวังอะไร หรือถ้าเราเป็นคนที่จะไปพูดกับคนในลักษณะแบบนี้ เราก็ต้องใช้ลักษณะการพูดแบบเดียวกันกับที่เขายกตัวอย่างเอาไว้ เพื่อให้คุณไปปรับใช้นั่นเองค่ะ ถ้าคุณอยากให้คนตั้งใจฟัง คุณจะต้องทำยังไง เขาบอกเอาไว้ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าคำพูดก็คือภาพลักษณ์ คุณสามารถทำให้อีกฝ่ายคิดว่าทำไมฉันจะต้องมาฟังคนคนนี้ ภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือจะทำให้คำพูดของคุณทรงพลังมากยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ ยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพได้ง่ายๆ อย่างถ้าสมมุติว่าคุณคุยกับคนทั่วไปเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของคุณ คุณก็อาจจะรู้สึกว่าคุณได้ความรู้จากเขาเรื่องสุขภาพ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ชายคนนั้นที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่ เขาใส่เสื้อกลาว เขามีหูฟังแบบของคุณหมอ และเขาก็พูดด้วยท่าทางที่มั่นใจเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพที่เรากำลังปรึกษาอยู่ เป็นยังไงคะ ภาพลักษณ์ของเขายังไงก็เป็นคุณหมอ คุณจะเกิดความเชื่อถือเขามากกว่าที่คุณฟังข้อมูลจากคนทั่วไป นี่แหละค่ะ ภาพลักษณ์ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้สร้างความน่าเชื่อถือได้ ที่พูดแบบนี้ไม่ได้ตีความว่าคุณจะต้องไปปลอมตัวเป็นคุณหมอนะคะ เปรียบเทียบให้ฟังว่าลักษณะรูปลักษณ์ภายนอกมีผลต่อข้อมูลที่เราจะสื่อสารให้กับคนเข้าใจนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เขาได้พูดถึงสถานที่ในการพูดก็มีผลที่จะช่วยเพิ่มในเรื่องของวิธีการที่จะทำให้คนชอบหรือไม่ชอบได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เช่นคุณไปพูดคุยกับใครที่กำลังเดินซื้อของอยู่ แน่นอนค่ะต่อให้เนื้อหาการพูดของคุณดีแค่ไหน แต่เขากำลังจะจับจ่ายใช้สอยซื้อของ เขาก็ต้องไม่สนใจคุณอยู่ดี หรือเวลาที่คุณต้องการจะพูดกับใครเรื่องเงินเงินทองทองแต่การที่คุณนัดเขาในสถานที่หรูหรา มันก็จะช่วยให้เสริมภาพลักษณ์ในการพูดคุย เกี่ยวกับธุรกิจหรือเรื่องเงินเงินทองทองของคุณสำเร็จได้ง่ายขึ้น หรือวิธีการที่จะทำให้พูดแล้วคนชอบคุณ นั่นก็คือจะต้องเปิดการสนทนาด้วยการเยินยอและประจบประแจงค่ะ ฟังดูไม่ดีเลยใช่ไหมคะ แต่นี่เป็นสิ่งที่ในหนังสือแนะนำเลยค่ะ เขาบอกเอาไว้ว่า แม้ว่าคุณจะเป็นหัวหน้าก็ประจบประแจงลูกน้องได้ แม้จะชมไปเรื่อยเปื่อย เราก็ไม่มีใครรู้สึกแย่หรอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นคำชม การประจบประแจงคนไม่ใช่ทำให้ชีวิตใครพัง แต่ถ้าเราไม่ประจบประแจงเลย ไม่เริ่มอะไรเลย มันก็จะทำให้การสนทนามันดูทื่อๆจนเกินไป ดังนั้นการชมมันเป็นคำทั่วไปที่เราสามารถฝึกได้ ยกตัวอย่างเช่น อุ๊ยคุณรสนิยมดีจัง คุณแต่งตัวสวยจัง กระเป๋าใบนี้เพิ่งซื้อมาใหม่เหรอคะ สวยมาก เสื้อตัวนี้ดูดีจังเลย รองเท้าคู่นี้ทำไมมันดีแบบนี้ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ การฝึกที่จะชื่นชมผู้อื่นด้วยความจริงใจบ่อยๆ ไม่เพียงแต่จะทำให้คู่สนทนาของเรารู้สึกดี ตัวเราเองก็รู้สึกดีด้วยนะคะ เพราะว่ามันทำให้เราฝึกที่จะมองข้อดีในคนอื่น ดังนั้นถ้าคุณไม่เคยคิดที่จะชมใครเลย คุณก็ลองมองหาดูค่ะว่า บุคคลที่คุณกำลังคุยด้วย จริงๆแล้วเขามีข้อดีข้อโดดเด่นอะไร ถ้าคุณไม่เคยมองเห็นเลย คุณจะเห็นตอนที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะชมเขานี่แหละค่ะ หรือบางครั้งสลับกัน ถ้าคุณเองเป็นฝ่ายที่ได้รับคำชม เขาบอกเอาไว้ว่าคุณก็ควรจะมีวิธีการตอบกลับคำชม ที่มีคนมาชมคุณด้วย ยกตัวอย่างเช่น เขาบอกว่า ถ้าเขาบอกว่า อู้ คุณเป็นผู้หญิงที่เท่จังเลย บางครั้งคุณก็ตอบกลับด้วยคำว่าขอบคุณค่ะ มันก็จะดูห้วนๆทื่อๆไป คุณสามารถใช้คำว่า อุ้ยชมฉันขนาดนี้ เดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงข้าวนะ หรือบางทีก็อาจจะบอกว่า อุ้ยเอาความจริงมาพูดอีกแล้ว ขอบคุณนะ เห็นไหมคะ เขาบอกว่าคุณลองเปลี่ยนจากสิ่งที่คุณเคยพูดอยู่เป็นประจำ เป็นคำพูดที่มันดูหลากหลาย ซึ่งเป็นคำที่จริงใจที่คุณคิดขึ้นมาเองนั่นแหละ หลักๆก็คือใช้คำพูดที่อีกฝ่ายน่าจะไม่เคยได้ยินมาก่อน หรือพูดอย่างมั่นใจแม้ว่าอีกฝ่ายจะดูงงๆ หรือบางครั้งก็ใช้คำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกได้ ว่ามันเรียบง่าย มันเบาๆ มันสบาย มันทำไมคุยกับคนนี้สบายใจจังเลยประมาณนี้นะคะ แล้วก็เรื่องที่คน 99% สนใจ ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเขาเอง เรื่องที่เกี่ยวกับงานอดิเรก เรื่องที่เกี่ยวกับเสื้อผ้า เรื่องที่เราพอจะรู้ถ้าเราสนิทสนมกับเขาว่าช่วงนี้เขาสนใจเรื่องอะไรอยู่ ก็สามารถนำเรื่องนั้นมาพูดคุยกันหรือมาชมเขาได้ ดังนั้นการแสดงความรู้สึกร่วมกับอีกฝ่ายเวลาพูดคุยกันมันจะทำให้การคุยกันมีอรรถรสมากยิ่งขึ้นค่ะ ทีนี้มันจะมี2วิธีเอาไว้ตีสนิทกับคนที่คุณเพิ่งจะรู้จักกันครั้งแรก ข้อที่1 ชวนคุยเกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกของเขา อย่างเช่น คุณซื้อหมวกใบนี้ที่ไหนเหรอ แว่นตาอันนี้ดีจังเลย คุณสายตาสั้นหรือว่าอันนี้เป็นแว่นสายตาหรือเปล่า ดีจังเลย สวยมาก เท่มาก คุณเข้ากับเสื้อผ้ายี่ห้อนี้นะ ทำไมรองเท้าคู่นี้ดูแปลกๆตา คุณซื้อมาจากร้านนั้นใช่ไหม ประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่าการชวนคุยจะทำให้เราละลายพฤติกรรมจากคนที่เราไม่รู้จักกัน ให้รู้จักกันง่ายขึ้น และวิธีที่2 ชวนคุยเรื่องที่ทุกคนสามารถคุยร่วมกันได้ พูดง่ายๆก็คือ เรื่องที่มีประสบการณ์ร่วมกันง่ายๆ อย่างเช่นเรื่องอาหารการกิน เรื่องของกีฬา เรื่องของดินฟ้าอากาศ เรื่องของการเสริมสวย คุณสามารถที่จะเลือกเรื่องเหล่านั้นที่เป็นเรื่องกลางๆมาคุยกันได้ ไม่คุยกันเรื่องที่จะทำให้เกิดความแตกแยก เช่นเรื่องศาสนา เรื่องการเมือง เรื่องทีมฟุตบอลที่ชอบ อย่างนี้เป็นต้น เพราะว่ามันอาจจะทำให้ขัดใจกันโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ ทีนี้เขาบอกว่าบางครั้งเราอาจจะใช้วิธีการที่จะทำให้คนอื่นตั้งใจฟังเรายิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ความจริงแล้วยิ่งทำให้ผู้ฟังใช้สมองมากเท่าไหร่ ผู้ฟังจะยิ่งมีสมาธิจดจ่อมากขึ้นเท่านั้น และอีกวิธีหนึ่งคุณต้องลองนึกถึงการตั้งคำถาม เกี่ยวกับการที่คุณเคยพูดกับเด็กๆ สมมุติว่าคุณเคยเล่นกับหลานคุณกับลูกคุณ หรือสมัยเป็นเด็กเคยเล่นกับเพื่อน อาจจะถามคำถามอะไรเอ่ย เช่น คุณคิดยังไง ถ้าฟังไม่ฟัง คุณคิดว่าแย่หรือไม่แย่ หรือเมื่อกี้คุณฟังแล้วได้อะไรบ้าง หรือเมื่อกี้ที่คุณฟังเป็นยังไงบ้างคะ อย่างนี้เป็นต้น มันจะทำให้เขารู้สึกว่า อ้าว ฉันตั้งใจฟัง เพราะถ้าจิตใจฉันเหม่อลอยออกไปทางอื่น แล้วเขาถาม ฉันก็จะตอบไม่ได้ นั่นมันเป็นการใช้คำถามในการกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา คนฟังก็จะรู้สึกว่าเขาจะจดจ่อกับสิ่งที่เราพูดมากขึ้น หรือบางครั้งก็ใช้วิธีการเว้นจังหวะการพูดก็ได้ค่ะ การเว้นจังหวะการพูดก็จะทำให้ผู้ฟังมีสมาธิหยุดฟัง เอ้า เราที่เราเว้นหรือที่เราหยุดไป อยู่ดีๆทำไมถึงหยุด เขาก็จะตั้งใจฟังมากยิ่งขึ้นว่าประโยคต่อไปเราจะพูดอะไร วิธีการนี้ก็ช่วยได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ค่ะ ในส่วนของการฟังหรือวิธีการฟัง เวลาที่เราเองเป็นคนฟังคนอื่น เวลาฟังคนอื่นพูดต้องฟังโดยคิดว่าเรากำลังฟังเรื่องที่สนุกที่สุดในโลก หรือบางครั้งเราจะต้องคิดว่าเรื่องนั้นสนุกและเราก็อยากจะรู้มันเพิ่มมากขึ้นอีก หรือบางทีเราก็ต้องคิดว่าสิ่งเดียวที่ทำตอนนั้นก็คือตั้งใจฟัง อย่าเพิ่งตัดสิน อย่าเพิ่งบอกว่าเรื่องที่กำลังฟังรู้แล้ว หรือยังไม่รู้ เรื่องนี้เล่าทำไมดีหรือไม่ดี ไม่ต้อง คุณแค่ฟังอย่างเดียว และวิธีการที่จะทำให้คนอื่นรับรู้ว่าเรากำลังฟัง สามารถทำได้ด้วยการพยักหน้า ตอบรับบ้าง หรือว่าแสดงสีหน้ารับรู้หรือเข้าใจ ไม่ใช่ทำบ่อยทำถี่จนเกินไป พยักหน้าแรงๆ ถ้าแบบนั้นมันก็จะดูเหมือนคุณกำลังประชดประชัน หรือบางครั้งอาจจะพูดตอบกลับไปบ้างว่า จริงด้วย อ๋อใช่ เออจริง ใช่ค่ะ ครับ อย่างนี้เป็นต้น ให้คู่สนทนารู้สึกว่าคุณมีส่วนร่วมกับการพูดคุยกับของเขา ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆฟังนิ่งๆ แล้วเขาก็จะไม่รู้ว่าคุณสนใจฟังอยู่ไหม คุณได้อะไรไหม คุณกำลังให้ความสนใจกับการพูดคุยกันอยู่หรือเปล่า ดังนั้นนะคะ การแสดงออกซึ่งสีหน้าท่าทาง สิ่งเหล่านี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่จะทำให้คนอยากคุยกับคุณ คนก็จะอยากเข้าหาคุณ หรือคุณเองเวลาเข้าหาใครเขาก็จะอยากพูดคุยกับคุณเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างการใช้หลักจิตวิทยาเหล่านี้นะคะ สถานการณ์ที่ 1 เทคนิคที่ทำให้คู่สนทนารู้สึกดีด้วยการใช้ปรากฏการณ์กระจกเงา เวลาที่พูดคุยกัน บางคนจะใช้น้ำเสียงหรือจังหวะที่ใกล้เคียงกับคนที่กำลังพูดด้วย หรือถ้าบางคนเขาอยากแสดงความเป็นผู้นำมากกว่า เวลาคุยกัน เขาจะพูดน้ำเสียงที่ดังกว่าอีกฝ่ายเล็กน้อยค่ะ ปรากฏการณ์ที่ 2 สถานการณ์เขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะขายของราคา 500 บาท อย่าเขียนของชิ้นนั้นว่าราคา 500 บาท แต่ให้คุณเขียนว่าราคา 900 บาท ลดเหลือ 500 บาท จะทำให้ขายดีหรือว่าคนจะสนใจมากกว่าค่ะ สถานการณ์ที่ 3 ในการซื้อของเขาจะมีการบวกเพิ่มสินค้าอย่างอื่นในสินค้าที่เราต้องการจะซื้อยกตัวอย่างเช่น เฉพาะคุณลูกค้าที่ซื้อเครื่องสำอางชุดนี้ ผมมีอาหารเสริมแถมให้ในราคาพิเศษ ซึ่งจะช่วยให้คุณอ่อนเยาว์จากภายใน นอกจากจะสวยจากภายนอกด้วยเครื่องสำอาง ภายในของคุณก็จะทรงประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้วยอาหารเสริมชุดนี้ครับ เห็นไหมคะ แทนที่คุณจะเสียเงินให้เขาเฉพาะค่าเครื่องสำอาง เขาก็จะโน้มน้าวให้คุณซื้ออาหารเสริมเพิ่มขึ้น มันจะได้ทำงานและมีประสิทธิภาพร่วมกัน คุณเองก็จะคล้อยตามคำพูดนี้ได้ง่ายใช่ไหมคะ สถานการณ์ที่ 4 เขาบอกว่า คุณต้องทำให้รู้สึกว่าของนั้นมันมีคุณค่าและหายาก ยกตัวอย่างเช่น ของยิ่งหายากจะยิ่งมีค่า ถ้าคุณไม่ซื้อตอนนี้คุณอาจจะหามันไม่ได้อีกแล้ว หรือเฉพาะคนที่ทำสัญญาวันนี้ คุณจะได้รับข้อเสนอพิเศษ ตอนนี้สินค้าเหลือไม่กี่ชิ้นแล้วนะครับ สินค้าจะหมดแล้ว ถ้าคุณช้ารับรองว่าถ้าหมดเราไม่มีโปรโมชั่นนี้อีกแล้วนะครับ คุ้นๆกันทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ ประโยคที่ยกตัวอย่างมา นี่แหละค่ะ มันก็เลยเป็นหลักจิตวิทยาที่เขาบอกเอาไว้ว่า ถ้าคุณนำทักษะเหล่านี้ไปใช้ คุณเองก็จะสามารถเป็นคนหนึ่งที่ขายของได้ขายของเก่ง หรือมีสิทธิ์ที่จะโน้มน้าวจิตใจให้ผู้คนเข้ามาซื้อสินค้าและบริการของคุณ แต่ถ้าใครที่ไม่รู้เท่าทัน คุณเองก็อาจจะโดนเขาโน้มน้าวใจแล้วก็โดนหลอกได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ชื่นชอบและก็ติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชันก็ลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณดูนะคะ ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไรสามารถพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ครูเก๋เราอ่านคอมเมนต์ของทุกๆคนอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ